สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ช่องเงินเยียวยานะครับ แจ้งข่าวดี ผู้สูงอายุทั่วประเทศ รวมถึงคนจน ผู้พิการกลุ่มเปราะบางด้วย รัฐบาลก็ออกมาตรการช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ เป็นการเร่งด่วนก็ไปดูในรายละเอียดกันได้เลยนะครับว่า แต่ละท่านจะได้รับการช่วยเหลือแบบไหนกันบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากรัฐบาลก่อนใครๆนะครับ ขอบคุณครับ แจ้งข่าวสารข่าวดีสำหรับกลุ่มเปราะบางทุกท่านทั้ง 3 กลุ่มนี้ รัฐบาลก็ได้ออกมาตรการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ คนจน คนที่มีรายได้น้อย ผู้พิการอย่างเร่งด่วน โดยเพจของรองโฆษกรัฐบาลนางสาวรัชดา ธนาดิเรก ได้ออกมาโพสต์ข้อความดังนี้ เปิดจองแล้ว บ้านเช่าเคหสุขประชา 6 ทำเลใหม่ทั่วประเทศ ค่าเช่า 1,400 ถึง 2,500 บาทต่อเดือน สำหรับครอบครัวผู้มีรายได้น้อย ผู้สูงวัย คนพิการ คนโสด กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยการเคหะแห่งชาติ รายงานความคืบหน้าโครงการบ้านเช่าเคหสุขประชา ตั้งเป้า 100,000 หน่วยภายใน 4 ปีเริ่ม ตั้งแต่ปี 2565 ถึง 2568 โดยแบ่งการพัฒนาเป็นปี 2565 ถึง 2566 ตั้งเป้าพัฒนาบ้านเช่าปีละ 30,000 หน่วย และปี 2567 ถึง 2568 ตั้งเป้าพัฒนาบ้านเช่าปีละ 20,000 หน่วย ล่าสุดการเคหะแห่งชาติได้เปิดให้จองอาคารเช่าใหม่เพิ่ม 6 ทำเลทั่วประเทศแล้ว ประกอบด้วยสมุทรสาคร กระทุ่มแบน 3 มหาสารคามสุรินทร์ สลักใด อุบลราชธานีลำปาง และนครสวรรค์ ระยะที่ 2 โดยเป็นอาคารพักอาศัยรูปแบบใหม่สูง 4 ชั้น ขนาดห้องพักอาศัยประมาณ 28-30 ตารางเมตร อัตราค่าเช่า 1,400 ถึง 2,500 บาทต่อเดือน เน้นการออกแบบเพื่อคนทั้งมวล Universal Design ถนนกว้างที่จอดรถเพียงพอซึ่งราคาเช่าขึ้นอยู่กับทำเลที่ตั้ง ผู้สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนการเคหะแห่งชาติโทร 1615 ทั้งนี้โครงการเคหสุขประชาจัดขึ้นเพื่อให้ผู้มีรายได้น้อยและกลุ่มเปราะบาง ได้มีโอกาสมีที่อยู่อาศัยที่ได้มาตรฐานท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่น่าอยู่อาศัย โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มผู้สูงวัยคนพิการคนโสดและกลุ่มผู้มีครอบครัว สำหรับรูปแบบที่อยู่อาศัยแบ่งออกเป็น 4 รูปแบบ ครอบคลุมตามกลุ่มเป้าหมายคือ 1. กลุ่มผู้สูงอายุคนพิการแบบบ้านแฝดชั้นเดียวและ 2 ชั้น ที่ดิน 16 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 30 ตารางเมตร ค่าเช่า 1,500 บาทต่อเดือน 2. กลุ่มผู้มีสถานะโสดแบบบ้านแฝดชั้นเดียวหรือ 2 ชั้น ที่ดิน 16 ตารางวาพื้นที่ใช้สอย 30 ตารางเมตร ค่าเช่า 2,000 บาทต่อเดือน 3. กลุ่มครัวเรือนใหม่แบบบ้านแฝดชั้นเดียวหรือ 2 ชั้น ที่ดิน 17.5 ตารางวาพื้นที่ใช้สอย 40 ตารางเมตร ค่าเช่า 2,500 บาทต่อเดือน และ 4. กลุ่มครอบครัวแบบบ้านแฝดชั้นเดียวหรือ 2 ชั้น ที่ดิน 20 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 50 ตารางเมตร ค่าเช่า 3,500 บาทต่อเดือนนะครับ สำหรับมาตรการดังกล่าวรัฐบาลก็มุ่งเน้นผู้สูงอายุคนจนผู้พิการ เพื่อจะได้มีที่พักอาศัยในราคาที่ไม่แพงนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ที่จะได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลในครั้งนี้ ท่านรับชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นยังไงเห็นด้วยหรือไม่ ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ และก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากรัฐบาล และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ